อืม สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ <laughs> วันนี้ก็มาพบกับยายจ่อยนะ ยายจ่อยคนบ้านๆนี่แหละค่ะนะคะ ซึ่งวันนี้ยายจ่อยก็มาสวนเนาะ ก็ลงมาสวนแล้วก็มาทักทายพี่ๆน้องๆหน่อยนะคะ วันนี้ยายจ่อยไม่ขึ้นไลฟ์นะคะ วันนี้ขอพักผ่อนหนึ่งวันนะคะ พี่น้องค่ะ <laughs> ยายจ่อยขอพักผ่อนหนึ่งวันเนี่ยก็จะนอนกิ้งนอนเกือกกันอยู่ตรงนี้แหละนะคะ กินแล้วก็นอนวันนี้ ขอพักผ่อนหนึ่งวันนะคะ ตากแดดค่ะ มารับแสงอุลตร้านะคะ นี่เลย กับยายจ่อยเนาะ สบายสบายสไตล์ยายจ่อยนะคะ พี่น้องค่ะ ไม่เรื่องมากไม่มีปัญหากับใครนะคะ อืม ฮัลโหล
Hoi Mali.
โอ้ย You got?
Gut, dir?
Ja.
Grüße.
Ja. <laughs> Freudig.
Ja, ja, es ist fröhlich da.
Ja.
Wasser muss warten am Montag.
Ja.
Montag, Dienstag.
Ja.
Er wird Mittwoch.
Aha. Ja.
Warten.
Ja.
<laughs> Schön, Mali, schön.
Ich auch, ich auch, ja, ich auch, warte. เฮ้ย เออ เพื่อนบ้าน <laughs> เออ เพื่อนบ้านของยายจ่อยนะ <laughs> แกน่ารักอะ แกนิสัยดีนะคะ น่ารักหมดทุกคนนะสำหรับยายจ่อย ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครนะพี่น้องค่ะ <laughs> แต่ใครอย่ามามีปัญหากับยายจ่อยได้ยายจ่อย <laughs> นะคะ กับชีวิตยายจ่อยง่ายๆ เรียบง่ายสบายๆนะคะ นี่เลยกับวันพักผ่อนของยายจ่อยนะคะ แต่คิดถึงนะคะ คิดถึงพี่น้อง คิดถึงทุกๆคนเลยนะคะ แต่ขอพักผ่อนหนึ่งวัน แล้วก็ไม่มีคลิป ไม่มีเอ่อคอนเทนต์อะไร ก็คือนี่คือชีวิตของยายจ่อยนะคะ เรื่อยๆ เรียบง่าย <laughs> แล้วก็ไม่มีอะไรที่ว่าพิเศษพิโสไปกว่าใครนะคะ อะไรที่ยายจ่อยเอ่อ ทำแล้วมีความสุขอ่ะ ก็คือยายจ่อยก็ทำสิ่งนั้นไป แล้วก็ไม่สร้างความทุกข์ให้ใครนะคะ นี่เลย <laughs> กับชีวิตยายจ่อยนะคะ <laughs> โอเค คลิปนี้ยายจ่อยขอฝากไว้สั้นๆเพียงแค่นี้นะคะ ออกมาว่าคิดถึงรักๆนะคะ ทุกคนพี่น้องทุกคนทุกท่าน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ โอ้ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ยายจ่อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย